ประวัติการสร้าง รูปหล่อนั่งคุกเข่า หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ นับจากวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2517 วันละสังขาร ถึงปี พุทธศักราช 2534 ล่วงเลยมา 17 ปี อันเป็นปีอุดมมหาฤกษ์ เนื่องจากเป็นปีที่มีเสา 5 รวม 5 เสา เดือน 5 ซึ่งหลวงพ่อแดงได้ปรากฏนิมิตนั้น ท่านบอกว่าท่านจะส่งกระแสฌานจิตวิญญาณลงมาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลให้อย่างเข้มขลัง พิธีปลุกเสกนั้น หลวงพ่อบุญส่ง ศิษย์เอกของหลวงพ่อแดง ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่วิหาร ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อแดง โดยปลุกเสก3 วัน 3 คืน ไม่มีการหยุดพัก พระเกจิอาจารย์ผู้แก่กล้าวิชาอาคม ร่วมปลุกเสกคับคั่ง เช่น หลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ หลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการาม หลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อแผ่ว วัดตโนดหลวง หลวงพ่อตัดวัดชายนา และเกจิท่านอื่นๆอีกมากมาย เวลา 15:09 น.ของวันเสาร์ 5 ปี พุทธศักราช 2534 พิธีปลุกเสกเริ่มขึ้นวันแรก ภายใต้แสงแดดอันร้อนระอุของเดือนเมษายน หลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก นั่งสมาธิบริกรรมพระคาถาปลุกเสก มีพระคณาจารย์มากมาย รายล้อมรอบพิธีกรรม โดยไม่มีใครคาดฝันปรากฏการณ์อภินิหารมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นท่ามกลางสานุศิษย์และประชาชนร่วมพิธีนับพัน วิหารหลวงพ่อแดงสั่นไหว พื้นวิหารไล่สนั่นก้อง เสียงดังเหมือนฟ้าถล่ม คนนับพันตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวิหารหยุดลั่น ก็เกิดเหตุการณ์พระอาทิตย์อัสดงทรงกลด สายลมพัดโชยมาเย็นยะเยือก พร้อมกับสายฝนโปรยปรายลงมา จนอากาศที่ร้อนอบอ้าว กลายเป็นอากาศที่เย็นชุ่มฉ่ำ หลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก กล่าวกับหลวงพ่อบุญส่งวัดเขาบันไดอิฐ ตลอดจนประชาชนที่ร่วมพิธี คุณพ่อแดงท่านลงมาโปรด ท่านลงมาปลุกเสกเหรียญเสา 5 ท่านนั่งปลุกเสกอยู่ที่อาสนะประธานตรงเบื้องหน้าฉันเอง ในจิตสมาธิ คุณพ่อแดงพูดกำชับฉันว่า ทำให้ดีที่สุดนะ คนได้ไปใช้จะได้เห็นผล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และช่วยคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ